เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนูน้อยลูกคนบันเทิงนะคะ ที่มักจะมีโมเมนต์ความน่ารักความทะเล้นออกมาให้พี่ๆ FC แฟนคลับที่ติดตามได้เห็นกันในทุกวันเลยค่ะสำหรับน้องยูจินคุณผู้ชม เพราะวันนี้นะคะอย่างล่าสุดนี้เลยทางด้านของแม่เจนนี่รัชนกเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ พาลูกสาวอย่างน้องยูจินเนี่ยไปเดินเล่นยามเย็นค่ะ ซึ่งก็คือคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เลยแหมเรียกได้ว่าน่ารักเอามากๆ อีกทั้งภายในคลิปเองเนี่ยน้องยูจินของเราเดินเล่นไปด้วยคุยไปด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำเสียงที่เจียวจ้าวพูดชัดถ้อยชัดคำมากคุณผู้ชมค่ะพูดยาวเป็นประโยคแล้ว นี่แค่เด็กวัย2 ขวบนะคะ แต่รู้เรื่องเป็นที่สุดแล้วก็ฉลาดมากๆอีกด้วยเลยแหละคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าภายในคลิปดังกล่าวเนี่ยของแม่เจนนี่เมื่อถูกเผยแพร่ออกไปผ่านช่องทางโซเชียลแล้ว พี่ๆ FC แฟนคลับก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะมีการกดเข้ามาดูคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ของน้องยูจินเยอะแยะมากมาย พร้อมกับมีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถึงความน่ารักความทะเล้นของน้องยูจิน ที่เดินเล่นอยู่ภายในหมู่บ้านค่ะ ต้องบอกเลยน้องยูจินเนี่ยน่ารักตะมุตะมิเอามากๆเลยแหละค่ะสำหรับช็อตดังกล่าวนี้อ่ะคุณผู้ชมคะยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปความน่ารักน่ารักนี้ของน้องยูจินกับแม่เจนนี่กันเลยค่ะ
ยูไปไหนคะ
ไปบาตาโลทุบได
ไปไหนนะ
ทับ ดอโตตับแต่ดอทางนี้
อ๋อ
นะโม
อ๋อ แล้วยูไปไหนคะเนี่ย
ไปแล้วเดี๋ยวนี้
บอกมามาอย่าเสียงดังเลย
ไม่จะต้อง
ทำอย่างนี้ลูก ทำอย่างนี้ อายุไปไหนบอกมามาเลย
ปาตาโดปาตาโดปาตาโด
อ๋อ ไปเล่นสไลเดอร์เหรอคะ มาเร็วมาเร็วมา มาเร็ว อะ
ตา
เพลงนั้นมันร้องยังไงอะใส่
คง
รถก็โมดี
ควายเอ้า
อะไรคะ
นก
นก
ที่เนื้อเตตาโด
ที่สไลเดอร์ แล้วไม่เหนื่อยเหรอคะ
ไป
มองกล้องด้วยค่ะ เป็นดาราต้องมองกล้องด้วย ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ตาตา
ชอบเหรอคะ
ไข่ เวลาเก็บเห็ดนี้
อ๋อ รถมารถมาต้องแอบตรงนี้ โอเค รถมารถมาต้องแอบนะคะทุกคน
นี่ตอนนี้
มามีแอบตรงนี้ โอเค อ้าว รถไปแล้วลูก รถไปแล้ว โอเค
ไปเลย
เดินกันต่อเลย
ลงไปแล้วค่ะ
รถไปแล้วเราเดินได้หรือยังคะ
ไปแล้วค่ะ
โอเคค่ะ งั้นจับมือแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ
มาบ้านไหน มาบ้านไหน
มามาอยู่ในบ้านลูก
มาอยู่บ้านพี่เหรอ
ใช่ค่ะ คะ ไปไหนนะ
ค่ะ
ไปเล่นอะไรนะคะ
ไปยินกัน มาอยู่ค่ะ
เล่นสไลเดอร์เหรอคะ โอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย